First blood.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
Double kill.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ คิว cooldown อยู่
First blood. Double kill.
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ตามมา
Double kill.
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
คนเยอะจัดนะ
ขอบคุณนะหน่อย
หวานเจี๊ยบ
ขอบคุณนะ คิว cooldown อยู่
First blood.
คิว cooldown อยู่
Double kill.
Double kill.
ขอของหน่อย ของอยู่นี่ เปิดไมค์หน่อยครับ จัดเต็มเลยเพื่อน คนเยอะจัด พบศัตรูแล้ว
First blood. Double kill.